สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าทองผาภูมิ
อืม
ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามา มาดูมาชมกันนะก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะเราก็จะ <coughs> นำมาอธิบาย นะ เรามารู้จักกับช้างป่ากันนะ อันดับแรกเราจะมาดูเรื่องของการจู่โจมและทำร้ายมนุษย์ นะก็อันนี้ก็เป็นเพียงภาพประกอบนะครับ ก็จะเล่าคร่าวๆในระยะที่ปลอดภัย จากสถิติที่เก็บมานะช้างที่จะทำร้ายมนุษย์ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในระยะที่
เป็นคอกวัว
สิบสี่ถึงสิบห้า เมตร โดยประมาณนี้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมตรนะคือระยะจุดที่พบเห็น กับจุดที่ช้างวิ่งเข้ามาทำร้ายนะส่วนใหญ่ก็ จุดที่ออกสตาร์ทกับจุดที่โดนช้างทำร้ายเสียชีวิตเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้า เมตรประมาณนี้ นะเพราะว่าช้างนี่วิ่งเร็วมากไม่ว่าจะรกขนาดไหนก็ตามนะ <coughs> ดังนั้นการชมช้างในระยะที่ปลอดภัย ก็ควรจะมากกว่า สามสิบ เมตร บางครั้งเนี่ยเราดูช้าง <coughs> ห่างกันอยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตร นะ แต่เขาจะค่อยๆกระลิ่มกระเลียนะทำเป็นเดินหากินทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ขยับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนได้ระยะที่เขามั่นใจในการจู่โจมในการชาร์จเนี่ย สักสิบเมตรเนี่ย เขาก็จะพุ่งเข้ามาทันที นะ <coughs> ดังนั้น
มาจะไปห้วยปลาข้อก่อนแล้วถึงจะเข้ามา
การที่เราชมบ่อยๆเราก็จะรู้นะครับเวลาเขาพุ่งเข้ามาถ้าเราคำนวณแล้วว่าเขาเอาจริงเราก็จะต้องรีบถอย
อ้าวโกดอีกแล้ว
แต่ถ้าคำนวณว่าเขาแค่ยังเชิง <laughs> เราก็จะยืนดูก็อยู่เฉยๆ
หมดหมดงานงานนี้แหละ
ทำเป็นนิ่งๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะบางครั้งถ้าเราทำเป็นหยิบไม้หยิบอะไรขึ้นมาทำท่าจะตีจะฟาดเขาก็หนีไปเองเหมือนกัน นะบางครั้งมันเป็นการวัดใจแต่อย่าอย่าได้ทำนะครับอย่าได้ทำอย่าได้เลียนแบบ หรือในคลิปของต่างประเทศที่เวลาเจอช้างวิ่งเข้ามาแล้วยกมือ โบกนะก็มีตายมาเยอะแล้วนะครับ เลียนแบบ <coughs> ดังนั้นการที่จะมาเลียนแบบกันได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมในการดูในการเลียนแบบให้ดีนะ <coughs> คนที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเขามีการทดสอบมาอย่างดีแล้ว ลองผิดลองถูกมาแล้วทดสอบมาแล้ว แล้วเขาก็ต้องมีดีในตัวเขาละ เขาถึงทำได้นะ เขามีวิธีการที่จะทำยังไงที่จะสะกดช้างได้จะหยุดยั้งการจู่โจมได้แต่คนที่ไม่เคยดูไม่เคยอะไรมาเลยเนี่ยบางครั้ง
ย้อนกลับ
<laughs> เห็นเขาทำก็อยากจะทำบ้าง ดังนั้นมันก็จะเกิดข้อผิดพลาดนะ สำหรับสัตว์ใหญ่แล้วเนี่ยการผิดพลาดเนี่ยมันมันไม่มีโอกาสแก้ตัวนะมัน refresh ไม่ได้ นะพอผิดพลาดขึ้นมานี่มันก็ถึงกับชีวิตเลยทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของช้างตกมันนะที่เดินงุนงานงุนงานเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขอยู่นิ่งไม่ได้ นะระหว่างเจ้าหูรูกับเจ้าสองรูเนี่ย เดินวนไปวนมา พอ เจ้าหูรูจะเดินไปเจ้าสองรูก็เดินดักหน้าดักหลังไม่ให้หนีไป ลักษณะการม้วนงวงอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะอย่างหนึ่งนะมันไม่ได้เป็นเสมอไปนะการม้วนงวงเก็บงวงเนี่ยมันเป็นลักษณะที่พอคู่ต่อสู้เดินเข้ามาเขาก็จะยกหัวแล้วใช้ งวงเนี่ยทุ่มลงไปเลยนะทุ่มลงไปยังคู่ต่อสู้ นะหรือบางครั้ง ก็ม้วนงวงวิ่งเข้ามาหาคนเนี่ยก็เป็นลักษณะของการวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะใช้งวงเนี่ยทุ่มเข้าใส่ นะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยโดนลักษณะของการทุ่มนะส่วนใหญ่จะโดน ปลายงวงเหวี่ยงล้มแล้วก็ใช้เท้าเขี่ย นะการเขี่ยของช้างเนี่ยบางครั้งมันดูเหมือนเบาๆแต่ว่าน้ำหนักมหาศาลที่มันลงมาเขี่ยลงมาแต่ละครั้งเนี่ยมัน หักหมดนะกระดงกระดูกเนี่ยหักหมด อ่านี่ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่ง นะก็ <coughs> นำมาเล่าสู่กันฟังนะว่าการที่เราจะเข้าไปพบช้างเนี่ย เราจะดูยังไงถึงจะปลอดภัย คือเวลาช้างเขาหันมามอง เขาทำท่าตั้งท่าจะจู่โจมเราเนี่ยถ้าเขาเห็นเราวิ่งหนีก่อนเนี่ยเขาก็หยุดเลย เขาจะไม่ตามนะน้อยมากที่จะตามนะไอ้ช้างที่เห็นเราหนีแล้วยังตามอยู่นะแสดงว่า เขามีความมุ่งมั่นมีความอาฆาตรุนแรงที่จะต้องจัดการกับมนุษย์ให้ได้อันนั้นก็จะตาม เมื่อก่อนเคยมีช้างเจ้าด้วนของเกาะบุกเป็นช้างที่เคยโดนยิงเคยโดนทำร้ายเวลาพรรคพวกโดนทำร้ายเนี่ยเขาก็จะมาแก้แค้นมาดักเอาคืน โดยการมายืนขวางถนนใครผ่านไปผ่านมานี่เขาจัดการหมดแต่ในที่สุดเขาก็ถูกยิงตายเหมือนกัน เจ้าด้วนเกาะบุก เมื่อก่อนนี่เป็นช้างที่ลือชื่อเลยของอำเภอศรีสวัสดิ์ เป็นช้างที่ดุมากฉลาดมากแต่ก็ไม่พ้น นะครับก็ต้องเสียชีวิตไป มันก็ไม่แตกต่างจากมนุษย์เรานะ
อ่าเมื่อวานเมื่อเมื่อเช้าออกสักสองนิ้ว
<coughs> ในเรื่องของความคิดความอ่าน ความอาฆาตมาตร้าย
แสดงว่าตกเร็ว
ความรักพวกพ้องเพื่อนฝูงช้างนี่เป็นสัตว์สังคมที่มีความ
ถึงว่ามันสู้ละ เมื่อเช้าไม่เท่าไหร่
โอบอ้อมอารีต่อ เพื่อนฝูงและบริวารเป็นอย่างมากนะครับเป็น เป็นที่สุดของการ ความรักความสามัคคีเลย นะโดยเฉพาะช้างโขลงเพศเมียกับช้างเล็กๆเนี่ยเขาจะดูแลกันเป็นอย่างดี ที่จะไม่ แหกคอกออกมาก็คือช้างเพศผู้ที่โตเต็มวัยที่จะต้องออกมาอยู่นอกโขลงไอ้พวกนี้ก็จะแตกต่างกันไปแต่ถ้าจะเป็นช้างโขลงที่ อยู่รวมโขลงแล้วเนี่ยจะได้รับการดูแล จากแม่แปลก แล้วก็สเกาหน้าสเกาหลังพี่เลี้ยงเนี่ยเป็นอย่างดีมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยจะได้รับการปกป้องนะ มีการปลอบประโลมมีการเอาอกเอาใจนะมีการ หยอกล้อมีการทำให้ผ่อนคลายมีสันทนาการมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในโขลงช้างป่าเนี่ย นะเขาไม่มีที่เล่นเขาก็จะหาที่เล่นให้ บางครั้ง ในพื้นดินที่ราบๆเนี่ยนะ บางครั้งเขาก็ยังมีการขุดสระเพื่อให้ช้างเล็กๆได้ลงไปเล่นนะ ช้างนี่เป็น
โอ้น้ำมันออกนิ้วฮะ
อะไรที่มันน่าทึ่งนะมันฉลาด
ถึงคางถึงคางแล้ว
มากกว่าที่เราคิดนะเห็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาทำอะไรได้มากมาย
อืม เมื่อเช้าออกสักสองนิ้ว
นะ ในความคิดความอ่านของเขา แต่บางครั้งมัน
อืม
ถ้าอยู่ใกล้มนุษย์มันก็จะเป็นอะไรที่ลำบากเพราะว่าเขาก็จะมา หากิน ใกล้กับเราอันนี้ก็ผู้จัดการนะครับก็เดินตามเข้าไปด้านด้านหลังของช้างตรงนั้นมีถ้ำนะมีถ้ำเป็นถ้ำที่สวยงามมากมีถ้ำที่มีค้างคาวจำนวนมากนะก็ มันเป็นพื้นที่ของสวนป่าทองผาภูมิ นะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีอีกหน่อยเราจะจัดเป็นทริปนำเที่ยวนะครับ
อืม
อขอเวลาสักระยะหนึ่งเราจะจัดเป็นทริปนำเที่ยว สำหรับ
<chuckles>
พื้นที่สวนป่าทองผาภูมิมีที่เที่ยวเยอะมากมายนะครับก็สวัสดีครับ